สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ ก่อนอื่นแจนต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแจนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็แจนได้อ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ พรอันใดที่ประเสริฐที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมอบให้แจนนะคะ แจนก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับพรดีๆกลับไปเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูพลังงานแรนดอมในวันนี้กันนะคะ สิ่งที่แจนอธิษฐานนะคะ แล้วเปิดรอพี่ๆเพื่อนๆไว้นะคะไพ่สามใบแรกที่ขึ้นนะคะ พี่ไพ่พลังงานขึ้นมาบอกว่า คุณกำลังมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำและผลงานสิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนาน เริ่มจะเป็นที่ประจักษ์ให้กับใครหลายๆคนเห็นนะคะ บางคนเนาะอาจจะกำลังมีความสุขกับตัวเองนะคะ ความสุขนั้นอาจจะเป็นความสุขในเรื่องของการดูซีรีส์หนังจีนแนวตั้งสักเรื่องก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำมานานนะคะ แล้วสิ่งเนี้ยมันกำลังเป็นสิ่งที่เป็นที่ประจักษ์กับใครหลายๆคนนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่มีฝีมือคนหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมานะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยโดนบูลลี่มานะคะ เคยโดนว่า หรือเคยโดนทำให้ตัวเองรู้สึกว่า มัน มันไม่สามารถที่จะทิ้งงานได้เลยนะคะ อันนี้จะต้องบอกกันนะ อาจจะมีพลังงานบางคนของคนที่แบบว่าต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะ เลยทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขยันมากนะคะ แล้วก็มุมานะ และมีความอดทน แต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันไม่สูญเสียเปล่านะคะ เพราะว่าเริ่มมีคนเห็นฝีไม้ลายมือคุณแล้วนะคะ นี่คุณเห็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนนี้ไหมนะคะ เป็น อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูได้หมดเลยทั้งพี่ผู้หญิง พี่ผู้ชาย แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นพลังงานของเพศที่สามนะคะ Feminine Masculine ดูได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะ คุณดูคนนี้นะ นั่งแล้วจ้องนะ ฝั่งตรงข้ามนะ เห็นไหม มันเป็นกระดานหมากรุกนะคะ คุณเดินเกมเดินหมากนะคะ ตามหนทางชีวิตของคุณ และพี่ไพ่มาบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณทำถูกต้องแล้ว คุณกำลังเดินทางถูกแล้วในเส้นทางของคุณนะคะ ที่ผ่านมาบางคนอาจจะเคยอยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงเนาะ หรืออาจจะเคยอยากได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวนะคะ แต่ท้ายที่สุดอะคุณรู้แล้วว่าคุณเท่านั้นคือคนที่กำหนดความสำเร็จให้กับตัวเองได้นะคะ พลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ต่อให้มีคนรักหรือไม่มีคนรัก มีคนในครอบครัว หรือไม่มีหรืออยู่แบบโดดเดี่ยวนะคะ คุณก็จะเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักนะคะ อาจารย์บอกเลย เพราะว่าคุณน่ะรู้แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เนี่ยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม สายทะเลมีเปลือกหอย แต่ว่ามีนกแบบว่าลอยแล้วก็บินวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆกำลังกลายเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมานะ บางคนน่ะอาจจะเป็นคนที่เคยวิ่งไล่ตามความรักนะคะ ขอความรักเขา อยากให้เขารัก อยากให้เขาสนใจ หรือว่าอยากมีคุณค่าหรือให้คนเห็นความสำคัญ แต่เชื่อไหมว่าพลังงานณเวลานี้ คุณคือคนที่รู้ดีที่สุดแล้วนะคะว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ หากเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็จะมีพลังงานแบบเหมือนเป็นมัสคิลีนในตัวเอง เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงอึดนะคะ และถึงแม้ว่าเป็นพี่ๆผู้ชายนะคะ ก็เป็นพี่ผู้ชายที่มีสภาวะการเป็นผู้นำสูงมาก ต่อให้คุณจะทำงานตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่องานของคุณ แล้วคุณทำมันออกมาได้ดี ผลงานของคุณนะคะ กำลังเป็นที่ประจักษ์ และทำให้ใครนะคะ ยอมรับในฝีไม้ลายมือของพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะ ที่ผ่านมาบางคนนะคะ ทำมาเนิ่นนานเนาะเป็น สิบ ปี เกือบ ยี่สิบ ปี บางคน ห้า ปี หก ปี อาจจะไม่เคยได้รับการยอมรับเลย หรือเป็นคนที่ทำดีให้ตาย สุดท้ายก็เหมือนเดิม อ่ะ น้องแจนขออนุญาตอ่านแบบนี้นะ อาจจะเคยมีพลังงานของคนที่โดนแบบนี้นะคะ ทำดีแทบตาย ทำให้เขาทุกอย่าง สุดท้ายเหมือนเดิม ไม่เคยมีใครเห็นค่า ที่ผ่านมาอาจจะโดนพลังงานแบบนั้นนะคะ แต่ณตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ พลังงานของ Eight of Cups ขึ้นนะคะ แปดถ้วย แปดถ้วยคือความร่าเริง แปดถ้วยคือการรักตัวเอง แปดถ้วยคือคำว่าเติมเต็ม พี่ๆเพื่อนๆเติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มก็มีความสุขด้วยตัวเองได้ แล้วตัวเองรู้แล้วว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งในเรื่องอะไร บางคนอาจจะเอาเวลากลับมาพัฒนางานตัวเอง เอาเวลากลับมาพัฒนาฝีมือตัวเองนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าถ้าที่ผ่านมานะ ใครโดนแบบคนว่ามาหรือทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เก่งหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เฮ้ยแบบเราไม่เก่งหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่เป็นที่รัก เฮ้ยเขาไม่รักเราหรือเปล่า ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ เชื่อไหมว่าณเวลานี้พี่ๆเพื่อนๆจะไม่ถามแล้วนะคะ ไม่มีการอธิบายตัวตนอะไรให้กับ โอ้ดูดิ พูดไม่ทันขาดคำ ไม่มีการอธิบายตัวตนอะไรให้คนอื่นฟังแล้วค่ะ ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณรักตัวเองเป็นนะคะ เพราะคุณน่ะรู้แล้ว ต่อให้เราจะดีที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีกับเรา <laughs> คุณน่าจะเป็นคนที่ตื่นรู้นะ ปัจจุบันแล้วอะค่ะ แล้วก็จากเมื่อก่อนนะ บางคนอาจจะมีพลังงานของคนที่คิดมากเนาะ บางคนอาจจะเคยคิดมาก บางคนอาจจะเคยโดนคนแบบแสดงออกว่า เดือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนโดนกดขี่ข่มเหงว่า โอ๊ย ไม่เก่งหรอก นั่นนี่นู่น เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่เสน่ห์แพรวๆมากนะคะ แต่ว่าบางคนมันตาไม่ถึง จันบอกแบบนี้เลยนะคะ คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่า ต่อให้คุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ แต่ว่า คุณไม่ชอบแสดง เพราะคุณรู้ว่า บางทีเก่งเกินไป มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี มันก็จะมีทั้งคนที่รักคุณ และคนที่ไม่ชอบนะคะ จนทำให้ที่ผ่านมาบางคนน่ะอาจจะยอม อาจจะยอมลดคุณค่าในตัวเอง มีพลังงานของการที่บอกว่าที่ผ่านมายอมลดคุณค่าในตัวเอง ที่ผ่านมายอมทำเป็นโง่ ทำเป็นว่าไม่รู้เรื่อง อ่ะ ใครอยากฉลาดก็ฉลาดไป อันนี้มีพลังงานของคนที่แบบว่าเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แต่เชื่อไหมว่า พี่ๆเพื่อนๆค่ะ คนมันจะเป็นดาวอะนะ ไม่จำเป็นต้องไปหลบแสงให้ใครเลยนะคะ เพราะคุณเนี่ย ทำหน้าที่ของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะ ทำหน้าที่ของคุณให้ดี เราจะไม่เอาเวลามาสร้างเนื้อสร้างตัวตอนไหน เราต้องสร้างตอนนี้แหละ ตอนที่คุณกำลังยังมีแรงอยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังทำงานอยู่นะคะ จันก็อยากให้คุณน่ะตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้เต็มที่เลย เพราะณเวลานี้คุณกำลังเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ผู้คนกำลังเห็นฝีไม้ลายมือของคุณแล้วเห็นผลงานของคุณ ถ้าใครทำงานด้านสื่อออนไลน์นะคะ จะปังมากอ่ะ จันกล้าพูดได้เลยปังมากนะคะ เพราะว่า ลูกเล่นแพรวๆ เป็นคนที่มีฝีมือเก่งจริง แถมยังเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นคนวางแผนเก่งด้วยนะคะ แถมยังเป็นคนที่ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเจอกับอุปสรรคอะไร พี่ๆเพื่อนๆไม่กลัวนะคะ เป็นคนที่ต่อให้เจอสภาวะยากแค่ไหนกับตัวเองนะ โลกภายนอกจะเหนื่อยจะยากจะล้าเท่าไหร่นะคะ พลังงานของพี่ๆเพื่อนๆไม่หมดเลยอะ อาจจะมีบ้างนะที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าเนอะ แต่เชื่อไหมว่าพอได้อยู่กับตัวเองนะมันเหมือนได้ชาร์จแบตนะคะ สุดท้ายคุณก็ลุกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ดูดีจะอยู่ในวัยไหนก็ยังดูดีนะคะ คุณรู้แล้วว่าโอ้ดูสิ Queen of Cup อะ รู้คุณค่าในตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง คุณรู้แล้วว่าต่อให้คุณดีกับใครนะ ก็ไม่ใช่ทุกคนจะดีกับคุณ คุณตื่นรู้นะคะ เชื่อไหมว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มองคนอื่นดีทุกอย่างนะ เหมือนแบบ เหมือนเป็นเด็กอะเนี่ย ต่อให้พี่ๆเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีมุมที่เหมือนเป็นเด็กเล่นสนุกสนานมีความสุขกับตัวเอง เพราะว่าบางคนอาจจะคิดแบบนี้ว่า ก็เรื่องทุกข์เยอะแล้ว พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเอาความทุกข์ไปให้คนอื่นทำไมอะค่ะ น้องแจน แจน แจนเคยเจอคอมเมนต์แล้วมีบางคนบอกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ พลังงานแรนดอมที่ขึ้นวันนี้นะคะ ต่อให้คุณมีความทุกข์นะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเอาความทุกข์ไปใส่คนอื่น เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าคุณกลายเป็นคนที่ปล่อยวางกับตัวเองได้อะ จากพลังงานของคนที่มองคนอื่นดีทุกอย่างนะคะ เหมือนเป็นเด็กใจดี เชื่อไหมว่าบางคนบางกลุ่มมาเลยเอาเปรียบพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะกำลังฉายแสงยานุภาพให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา บอกเลยนะว่าโคตรไม่ธรรมดา จันกล้าพูดได้เลยนะคะเนี่ย คนที่มีพลังงานแบบเนี้ยไม่ธรรมดานะคะ ต่อให้นะ ตอนนี้จันบอกนะ ไม่มีมุมของพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี แต่วงเล็บนะ มองทุกมุม คือมองโลกในแง่ดี มองทุกมุมที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ ช่วยเหลือทุกคนที่ผ่านมาเนาะ เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยนะ มีด้วยนะ เป็นพลังงานนี่ เป็นพลังงานของคนที่ เป็นห้าเหรียญก่อน นี่ เอ้ย เป็นห้าเหรียญแล้วก็มาเป็นสิบเหรียญนะคะ เชื่อไหมว่าคุณเนี่ยนะ ที่ผ่านมาบางคนเนี่ยยอมเสียเปรียบก่อนด้วยนะ ยอมเสียเปรียบเพื่อให้รู้ใจคนก็มี ยอม ยอม เขาเรียกอะไรนะ ยอมให้คนแบบ เดินหน้าไปก่อนนะคะ มีพลังงานแบบนี้ด้วยนะ คุณน่ะจริงๆไม่ใช่คนที่ เอาแบบนี้จำพูดตรงๆนะ คุณไม่ใช่คนโง่ แต่ว่าบางครั้งอะคุณเลือกที่จะเงียบ หรือคุณเลือกที่จะเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง เพราะว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่มีภาระเยอะนะคะ พอทีนี้คุณมีภาระเยอะ คุณก็เป็นคนที่เอาเวลามาใส่ใจกับการทำงานและการหาเงินนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ อาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆรู้แล้วว่าคุณควรจะทำยังไงกับตัวเอง ให้ตัวเองมีสภาวะการเงินเนี่ยที่มั่นคงและครอบครัวมั่นคงการกินดีอยู่ดีเนี่ยสิบเหรียญขึ้นเลยนะคะ คุณรู้แล้วว่าคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดี รักตัวเอง ดูตัวเอง ดูแลตัวเองให้สวยหล่อดูดีนะคะ ก็คือสวยหล่อในแบบของพี่ๆเพื่อนๆเนาะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อให้คุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณก็หันกลับมารักตัวเอง บางคนกลับมาดูแลในเรื่องของสุขภาพ ของหุ่น ของหน้าตา หรือแม้กระทั่งสภาวะจิตใจค่ะ จันบอกเลยนะเนี่ย ไพ่วันนี้ดีมากนะคะทุกคน จันว่านะน่าจะเป็นพลังงานของคนนะที่แบบเจอมาเยอะจริงๆเนี่ย แต่บางคนนะเจอความรักที่เป็นเดวิลมาด้วยเนี่ย เนี่ยเหนื่อยใจมากนะคะ บางคนอาจจะเจอความรักที่เป็นเดวิลนะคะ จันขอปิดนะ และตอนนี้นะคะ ก็ กำลังจะเจอความรักที่ดีขึ้นนะคะ คู่แท้จากจิตวิญญาณหรือตื่นรู้จากจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเคยเจอความรักที่มัน toxic มานะ Toxic มากอะอาจจะเคยแบบผ่านการรักไม่เป็นนะคะเขาเรียกว่าอะไรบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตอาจจะได้ปริญญาชีวิตใบปริญญาชีวิตแต่อาจจะยังไม่ได้ปริญญาชีวิตรักก็มีนะอันนี้จะต้องอ่านแบบนี้ก่อนนะคะที่ผ่านมานะบางคนเอาเวลาไปทุ่มเทกับคนรักนะคะแล้วผลสุดท้ายความรักมันไม่ได้เป็นแบบที่คิดอะมันก็เลยทำให้คุณหันกลับมารักตัวเองทีนี้พอหันกลับมารักตัวเองคุณเริ่มใส่ใจและดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะมันเลยทำให้คุณเห็นว่าพอคุณเอาเวลากลับมาพัฒนาตัวเองสิ่งที่คุณจะได้คือความมั่นคงความมั่นคงความมั่นคงมีแต่การกินยีกินดีอยู่ดีและสุขสบายขึ้นทั้งนั้นนะคะหรือแม้ถ้าใครนะคะอาจจะยังไม่ได้เจอแบบที่ไพ่กำลังบอกในแบบนี้นะคะพี่ไพ่อาจจะกำลังมาเตือนว่าถ้าคุณกำลังเอาใจไปใส่กับสิ่งที่ผิดอยู่นะคะให้เอาใจกลับมาใส่กับตัวเองกลับมารักตัวเองพัฒนาตัวเองเพราะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองและมั่นมั่งคั่งมั่นคงนะคะน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เนี่ยโอ้โหจริงด้วยเนี่ย The Moon ผ่านการตื่นรู้นะคะผ่านการตื่นรู้จากความโดดเดี่ยว ผ่านการตื่นรู้จากเส้นทางที่เดินนะคะที่ผ่านมาอาจจะเจอมันหนักมากนะคะพอได้อยู่กับตัวเองถึงได้รู้ว่าตัวเราอะควรจะมีเส้นทางเดินของตัวเองเป็นแบบไหนนะคะคุณคือคนที่กำหนดเส้นทางเดินของตัวเองได้นะจันกำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยตื่นรู้แล้วนะคะตื่นรู้ด้วยตัวคุณเองนะคะว่าถ้าหากที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังเรื่องความรักคุณอาจจะเป็นคนที่รักแบบรักแบบลุ่มหลงรักแบบยังแยกแยะไม่ออกหรือรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะคะและถ้าใครนะคะเคยมีพลังงานของคนที่โดนเอาเปรียบนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากนะคะจะต้องบอกก่อนนะพี่ๆเพื่อนๆการเป็นคนใจดีมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนหยวนหยวนเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่แบบสงบสงบคุณไม่ชอบวุ่นวายคุณก็จะเป็นคนที่บอกว่าเออใครอยากทำอะไรก็ทำไปเลยอ่ะมีพลังงานแบบนี้นะคะแต่ว่าพอคุณรู้แล้วนะคะว่าคุณต้องสร้างขอบเขตและบันดารี่ของตัวเองหรือควรเอาเวลามาพัฒนาตัวเองหรืออยู่กับตัวเองอ่ะคุณก็เลยค้นพบค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณต้องการความสุขสงบจากภายในนะคะต่อให้คุณจะเป็นคนที่นะโอ้โหดูสิจริงด้วยต่อให้คุณจะดูเป็นคนที่บอกว่าสร้างงานสร้างเงินนะคะเพื่อเพื่อความมั่นคงให้กับคนในครอบครัวนะบางคนอาจจะเป็นแม่ด้วยบางคนอาจจะเป็นพ่อนะคะบางคนอาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวเยอะเนาะแต่ว่าคุณก็รู้แล้วนะคะว่าคุณน่ะ ต้อง อยู่ในที่ที่มันเป็นที่ของคุณน่ะคือว่าง่ายๆพี่ๆเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่บางคนอาจจะไปอยู่ในจุดผิดจุดหรือผิดที่นะคะแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะทำยังไงให้ชีวิตของคุณน่ะดีขึ้นที่ผ่านมาบางคนอาจจะเคยโดนบูลลี่มาจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกนะคะมันก็เลยมีพลังงานของการป้องกันตัวเองปกป้องตัวเองแต่เชื่อไหมว่า ต่อให้คุณเป็น The Hangman นะจะต้องบอกก่อนนะว่า จะไม่เจอความทุกข์เลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะมนุษย์เรานะมีรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นโลกสมมุตินะพอเวลาวันหนึ่งที่กายสังขารเราละจากโลกนี้ไปแล้วนะคะเหมือนโลกธาตุเราแตกไปแล้วอะ เราบางทีเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าเราตายแล้วไปไหนกันแน่เคยได้ยินประโยคนี้ไหม แต่ณวันนี้นะคะที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะเนี่ยต่อให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะจะเจอปัญหาแบบห้อยหัว The Hangman เห็นไหมแต่คุณดูดีๆนะไพ่ของคุณวันนี้ที่คุณได้ The Hangman เนี่ยห้อยหัวก็จริงแต่เป็นการห้อยหัวชิลเหมือนตีลังกาเหมือนออกกำลังกายอะเพราะคุณรู้แล้วค่ะว่าต่อให้คุณจะเจอปัญหาอะไรเจอคนมองในแง่ลบเจอปัญหาอุปสรรคในการทำงานหรือเจอสภาวะการอะไรต่างๆนะคะที่ที่มันไม่เอื้ออาทรต่อพี่ๆเพื่อนๆคือว่าง่ายๆนะต่อให้ไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้นะคะ ที่เอื้ออาทรต่อคุณน่ะ คุณก็เหมือนคนที่ฝึกความอดทนมาตลอดนะคะเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อในช่วงเวลาที่คนอื่นๆน่ะสำเร็จน่ะพี่ๆเพื่อนๆน่ะจะเป็นคนที่สำเร็จอย่างยาวนานและไพ่ Justice ขึ้นถูกต้องค่ะมันคือความยุติธรรมสิ่งที่จะได้รับ The Emperor นะคะสิงโต The Hierophant ขึ้นนะคะจันกำลังจะบอกแบบนี้นะคะ จันว่านะพลังงานนะจากครูบาอาจารย์หรือว่าจากจักรวาลนะคะที่วันนี้จันเปิดไพ่จากแรนดอมมาให้พี่ๆเพื่อนๆมันขึ้นแบบนี้เนาะ จักรวาลอาจกำลังจะมาบอกก็ได้นะว่าให้ปล่อยเขาไปก่อนนะความสำเร็จอะเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆอาจจะได้องค์ความรู้ต่างๆนะคะกลับมาในการพัฒนาตัวเองอย่างที่จันบอกตอนแรกกับคุณเป็นคนมีฝีมือเนี่ยแต่บางทีอะคุณอาจจะเอาเวลาไปใส่ใจกับสิ่งที่มันผิดๆที่ผ่านมานะคะแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะเอาคุณควรจะเอาตัวเองอะมาอยู่กับอะไรนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่านะคะ หลังจากที่คุณอยู่กับตัวเองอะเนี่ยมันทำให้คุณได้ทบทวนนะคะเรื่องราวต่างๆมากมายเต็มไปหมดนะคะแล้วมันทำให้พี่ๆเพื่อนๆน่ะ ค้นพบได้ว่านะคะ พี่ๆเพื่อนๆน่ะ มีความสุขกับตัวเอง <laughs> มีความสุขกับตัวเองเราด้วยนะนี่เดี๋ยวจะอ่านให้นะคะคือจะบอกแบบนี้นะ เขาเรียกอะไรนะ ท่ามกลางทะเลทรายที่มันแห้งแล้งอ่ะต่อให้พี่ๆเพื่อนๆนะจะเจอแบบว่าปีศาจร้ายมาแบบมาฝึกความทรหดอดทนนะคะพี่ๆเพื่อนๆน่ะก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากภาวะสงครามนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ๆเพื่อนๆน่ะเป็นคนปรับตัวเก่งค่ะนี่ดูปรับตัวเก่งมากนะคะเนี่ย ไพ่ The Hangman ใบนี้นะ ต่อให้จะมีความเครียดความทุกข์หรืออะไรก็ตามนะคะ เชื่อไหมว่า แป๊บเดียว เพราะว่ายอมรับทุกอย่างได้ด้วยเหตุและผลเป็นคนที่เข้าใจแบบเข้าใจชีวิตนะคะ วันนี้นะจันว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เจออุปสรรคมาเยอะอะ เจอแบบเจอทะเลแห้งแล้ง เจอปีศาจ เจอทั้งในรูปแบบของคน เจอทั้งในรูปแบบของสภาวะแวดล้อม เจอทั้งรูปแบบของพิษภาวะเศรษฐกิจ คือว่าง่ายๆเจอมาเยอะแล้วนะคะ เชื่อไหมว่า ปฏิภาณของคุณเนี่ยมันเหนือกว่าปัญหานะคะ คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะทำยังไงนะคะ หลังจากนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วการที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ โดนที่ผ่านมานะ จันกำลังจะบอกแบบนี้นะ มันเหมือนพี่ๆเพื่อนๆได้ฝึก เขาเรียกอะไรนะคะ สหัชญาณน่ะ มันทำให้พี่ๆเพื่อนๆกลายเป็นคนที่มีเสถียรภาพทางอารมณ์มากขึ้นนะคะเนี่ย ก็จะบอกแบบนี้นะคะว่าท้ายที่สุดนะคะ ชีวิตคนเราต่อให้จะเจอเรื่องราวเลวร้าย เจอทุกข์สุขปะปนกันไป แต่พี่ๆเพื่อนๆจะกลายเป็นคนที่มีปฏิภาณเหนือกว่าปัญหาค่ะนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณพลังงานจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ และอ่านมาได้ในวันนี้ด้วยนะคะ จันขอให้เป็นกำลังใจดีๆกับทุกคนที่ได้เข้ามารับฟัง ขอให้คุณนะคะมีสติปัญญาเมื่อเจอทุกข์ก็ขอให้เจอทางออกในการแก้ปัญหาได้ด้วยสตินะคะ เพราะว่าชีวิตมนุษย์เราอ่ะจะไม่เจอปัญหาเลยมันเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อเจอทุกข์ก็ขอให้เจอทางออกได้ในเร็วไว แล้วก็มีความสุข มีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน